สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับนะครับเข้าสู่แพลตฟอร์ม XRP Airdrop ครับแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มอะไรครับเป็นแพลตฟอร์มในการขุดเหรียญ XRP ครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการซื้อตัวแรงขุดเนี่ยเพื่อทำการขุดได้นะ มันก็จะขุดออกมาเป็นเหรียญ XRP โดยการกดขุด 1 ครั้งเนี่ยมันจะใช้เวลาหมุนอยู่ 24 ชั่วโมงครับเราจะต้องเข้ามากดเรื่อยๆนะแล้วก็มีเช็คอินด้วยเพื่อรับตัว XRP ฟรีด้วยนะถ้าเกิดอยากได้เนี่ยก็เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขที่เขาบอกเลยแบ่งปันคำอะไรแบบนี้นะครับพอครบยอดเนี่ยก็จะได้รับการปลดล็อกนะซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเช็คกระดานผู้นำตรงนี้ได้ด้วยมีว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เพิ่งเปิดนะครับได้ไม่นานเลยนะมันก็จะมีพลังงานขุดครับให้เราเลือกเนี่ยก็จะมีไฟฟ้าอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถอัปเกรดได้ครับแต่ว่าหลักๆเราจะมาซื้ออันนี้ครับก็คือตอนนี้เนี่ยแอดซื้อไป15เหรียญครับ ก็มีที่น่าสนใจก็จะมีเป็น 85 นะ คือ 85 น่าสนใจตรงที่ว่ามันถอนได้ทุกวันนะครับแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเราก็ต้องเวทดูนะครับว่าเราต้องการจะลองเล่นไหมครับเพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเนาะ แล้วก็ อันต่อมานะครับก็จะเป็นทีมแล้วก็ทีมเนี่ยจะมีแบ่งปันต่างๆนะครับเราสามารถที่จะทำการกดดูได้แล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับเป็นหน้าต่างของฉันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันกดไม่ไป สักครู่อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับเห็นไหมครับ ซื้อเครื่องมือขุดไปแล้วครับแล้วเราเดี๋ยวเรากดอันนี้ แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับเรามาที่ชาร์จพลังครับแล้วก็ให้เลือกนะครับเป็นเชนที่เราต้องการจะฝากเข้าไปครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยฝากเข้ามาแล้วคลิกเข้าไปใช่ไหมครับก็ฝากได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับเราต้องการถอนใช่ไหมครับก็มาที่ตัวหน้าตรงนี้เลยครับสามารถกดถอนได้ หรือว่าเราจะแลกนะครับ ตัว XRP ที่มีอยู่ที่เราขุดมาได้นะครับเป็น เงินนะเราก็สามารถกดได้เลยครับเป็น 2.2 เหรียญซึ่งขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ 5 เหรียญนะครับถึงจะถอนได้ถ้างั้นนะครับเราจะต้องทำการสะสมให้ถึงก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง ประมาณนี้ครับ ก็ช่วยเหลืออันนี้จะเป็นบริการนะครับก็กดตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าต้องการติดต่อทางแอดมินนะครับถ้ามีปัญหาประมาณนี้ครับสำหรับตัวคลิปนี้นะเราก็สามารถกดดูได้เลยนะครับมันเป็นการขุดง่ายๆนี่แหละครับไม่มีอะไรมากเลยนะโอเคครับประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าถ้าสนใจนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวแอดจะแปะเอาไว้ให้นะครับสวัสดีครับ